เครื่องมือในการทดสอบและดูแล
โอเคนะครับ วันนี้ 17025 นะงานที่ปรึกษานะครับ วันนี้เรามาไล่เอกสารนะเอกสารหลักที่จะเรียกว่า key document นะครับนะซึ่งเป็นเอกสารที่มันจะมีความสำคัญเป็นระดับต้นๆเลยนะครับ แต่เอกสารตัวอื่นบันทึกตัวอื่นนะครับที่อยู่ในระบบก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ แต่นี่คือเป็นเอกสารที่มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของกระบวนการทดสอบของเรานะ อันดับแรกเลย lab scope นะฮะ ขอบข่ายที่เรายื่นขอนะครับว่าเราทดสอบ product อะไร ใช้มาตรฐานทดสอบ product อะไรนะครับทดสอบพารามิเตอร์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็อ้างอิงมาตรฐานการทดสอบจากที่ไหน นะครับนะซึ่งตัว lab scope เนี่ยนะครับมันก็จะต่อยอดมาในรายการที่ 2 นั่นคือรายการเครื่องมือที่เราใช้ในการทดสอบนะครับ ซึ่งเราจะ เน้นเฉพาะเครื่องมือที่ มันเกี่ยวข้องกับขอบข่ายที่เรายื่นขอเท่านั้นนะครับ ข้อที่ 2 อาจารย์ขอดูในเรื่องของแผนการสอบเทียบนะครับ Measurement Calibration Plan แผนการสอบเทียบนะ ส่วนรายการที่ 3 ครับเป็นผลการสอบเทียบนะซึ่งแน่นอนว่า เราส่งสอบเทียบกับแลบภายนอกนะครับนะซึ่ง ใบ cert ที่เราได้จากแลบภายนอกครับก็ต้องมีอะไรฮะ accredit 17025 นะครับนะ ใบ cert ที่มาจากแลบภายนอกก็ต้องมีโลโก้ของไอ้เลข accredit 17025 นะครับ อาจจะเป็น NAC ของประเทศไทยสมอหรือต่างประเทศก็ได้นะครับ รายการที่ 4 นะครับ ผลที่ได้จากการสอบเทียบ นะเราต้องนำมาทำการทวนสอบนะข้อที่ 6 นะรายการที่ 4 เนี่ยจะเป็นข้อที่ 644 นะครับ การทวนสอบเครื่องมือก่อนการใช้งานนะครับ หรือหลังจากที่นำกลับมาจากการ service ความหมายคือ เราจะต้องมีหลักฐานนะครับในการทวนสอบเครื่องมือก็คือเอา ผลการสอบเทียบ ซึ่งอาจจะเป็นค่า error หรืออาจจะเป็นค่าแก้นะเอา error มารวมกับ uncert แล้วก็เทียบกับเกณฑ์การยอมรับนะครับ ดังนั้น อันนี้ขอดูเรื่องของผลการตรวจสอบเครื่องมือเทียบกับเกณฑ์การยอมรับ MPE ด้วยนะครับ verify measurement verify นะครับ นะรายการที่ 5 ครับ ก็จะสอดคล้องกับรายการที่ 1 เรื่องของ test method WI test method นะครับ ที่เรามีการ refer กับ มาตรฐานสากลนะครับนะแน่นอนว่า เราก็ต้องเอามาแปลมาเป็นเขียนมาเป็นภาษา local ของเรานะครับนะ ขอดู WI test method ด้วยนะครับ ซึ่ง WI test method ตรงนี้นะครับ มันก็จะคู่กับนะฮะคู่กับในส่วนของ standard อ้างอิง นะที่เป็นคู่มือ manual ภาษาอังกฤษนะครับ รายการที่ 6 นะครับ test method ที่เราใช้ ถ้าเราใช้ตามมาตรฐานสากลทุกขั้นตอน คุณต้องมีหลักฐานที่เรียกว่า verification of method นะ ก็คือหลักฐานการตรวจสอบวิธีการ แต่ถ้าใช้เป็น วิธีการทดสอบที่ไม่เป็นมาตรฐานนั่นคือมีการดัดแปลงนะมีการ modify จากวิธีมาตรฐานนะครับ เราเรียกว่าต้องมีหลักฐานการนะฮะยืนยันความใช้ได้หรือตรวจสอบความใช้ได้ นะ validation of method นะครับนะของเราเนี่ยทำการทดสอบตาม ASTM ทุกขั้นตอนไหมครับ เหมือน ASTM เลยเป๊ะเลยใช่ไหมดังนั้นเราจะเรียกว่าการ verify นะซึ่งอาจจะเป็นการทำทดสอบความแม่นยำความเที่ยงตรงผ่าน F test T test ก็ได้ การทำ Interlab ก็ได้นะทำ PT ก็ได้นะครับ เราต้องการจะพิสูจน์ว่า method ที่เราใช้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใช้ตามสากลทุกขั้นตอนนะครับ ก็ต้องมีหลักฐานที่ยืนยันความถูกต้องด้วยนะครับ รายการที่ 7 ครับ Training Record and Evaluation Result นะ มีหลักฐานบันทึกการอบรม อบรมของใครครับ เจ้าที่ทดสอบทุกคนนะ อบรมในเรื่องของเอกสารที่เกี่ยวข้อง เช่น WI การทดสอบนะครับนะใครรับผิดชอบตรงส่วนไหนนะก็ต้องอบรมส่วนนั้นนะ คนที่ทำการ test ก็ต้องอบรมในเรื่องของวิธีการ test คนที่มาออก report มาพิมพ์ report พิมพ์ผลก็ต้องอบรม WI เรื่องของการออกรายงานผลนะครับ นะอบรมอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องมีหลักฐานการประเมินด้วยนะ หลักฐานการประเมินอาจจะเป็นข้อสอบก็ได้นะครับ เป็นข้อสอบก็ได้หรือเป็นการอบรมแบบ OJT ก็คือให้ทำการปฏิบัติก็ได้นะครับ อย่างถ้าเป็นในเรื่องของกระบวนการ test นะครับ เราประเมินผลโดยการอะไรฮะประเมินโดยการใช้ F test T test ก็ได้ นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ นะทีนี้ในเรื่องของ evaluation ผลการประเมินนะครับ อาจารย์อยากให้มีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ นั่นคือภาคทฤษฎีก็อาจจะเป็นข้อสอบเป็น choice แต่เป็นกขคงก็ได้ ส่วนภาคปฏิบัติก็ให้ทำการ test จริงทำการทดลองจริง แล้วก็ประเมินผลโดยการพวกใช้ F test T test ก็ได้นะครับ โอเคนะข้อที่ 8 ครับ หลังจากที่เรามีการอบรมแล้วก็ประเมินเรียบร้อยแล้ว ต้องมีหลักฐานการมอบหมายงานนะบันทึกการมอบหมายงานนะเป็นรายบุคคลนะฮะเพราะเจ้าที่ของเรานะครับ เป็นเจ้าที่ทดสอบเหมือนกัน คนนี้ test ได้3 method คนนี้ test ได้4 method ไอคนนี้มามีหน้าที่ในการทวนสอบแล้วก็แอปพูผลดังนั้นต้องมีหลักฐานการมอบหมายงาน ข้อบันทึกการมอบหมายงานเนาะข้อที่ 626 นะครับ ส่วนข้อที่ 9 ข้อที่ 10 นะครับ 9 คือใบ test request ใบรับงานนั่นเองครับใบรับงานของเรา อันนี้อาจารย์ขอดูบันทึกใบรับงานจริงนะ เพราะว่าอาจารย์จะดูว่าข้อมูลมันลงถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญคือในใบรับงานเนี่ยมันต้องมีหลักฐานแล้วการนะฮะการทบทวนความพร้อมเราด้วย คนพร้อมเครื่องมือพร้อมวิธีการพร้อมนั่นนู่นนี่ นะครับต้องเป็นไปตามเงื่อนไขข้อที่ 7.1 นะต้องมีหลักฐานการทบทวนความพร้อมก่อนที่จะรับงานจากลูกค้านะครับ ส่วน Test Report นะครับ ข้อที่ 10 อาจารย์ก็จะดูในส่วนของsubject item ต่างๆ หัวข้อต่างๆ ครับว่ามันสอดคล้องตามข้อที่ 7.8 หรือไม่นะครับนะมีเรื่องของชื่อห้องแลบชื่อลูกค้า ชื่อเครื่องมือวิธีการนั่นนู่นนี่นะครับ จะรู้ว่ามันสอดคล้องกับข้อที่ 7.8 นะครับ 782 นะครับ 782 เป็น format ของเป็น pattern ของใบรายงานผลการทดสอบ นะ782 กับ 784 นะ 782 เนี่ยมันใช้ร่วมได้ทั้งแลบทดสอบแลบสอบเทียบ ส่วน 784 จะเป็นข้อที่เฉพาะของแลบทดสอบอย่างเดียวนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ เรื่องของการประเมิน uncertainty ที่เกี่ยวข้องกับ method ที่เรายื่นขอนะครับเห็นไหมทุกตัวมันก็จะมีความสัมพันธ์กันนะครับ ทุกตัวก็จะมีความสัมพันธ์กัน นะดังนั้นเตรียมให้อาจารย์ดูนะครับสำหรับเอกสาร 11 รายการนี้เนาะโอเค